ครับผมแล้วจิตวิญญาณมันมา
จิตวิญญาณ
จิตวิญญาณ
ใช้คำว่าจิตวิญญาณ โอ้ใช้คำว่าไม้คาดผมมันนอกมันนอก โอ้ไม้คาดผม
นี่พี่พูดอะไรออกไป เขาต้องเรียกว่าอะไรลูก
นั่นน่ะสิ
หนูคนเมืองกาญเรียกเหมือนกันนี่แหละนี่
ค่ะ
นิดหนึ่งนะครับผม
ไหน
ขอบคุณสำหรับข้าวหลามด้วยนะครับงานหน้าไม่ต้องนะครับผมเพราะว่าบ้านผมขายข้าวหลามนะครับ เนาะนะครับขอบคุณพี่สาวด้วยนะครับผม <laughs> นึกถึงข้าวหลาม นะครับ
ค่ะ
แล้วก็หลังจากจบคอนเสิร์ตนะครับผมก็อุดหนุนสำหรับทุกร้านด้วยนะครับผมถือว่าวันนี้เรามาร่วมกันนะครับแล้วก็อุดหนุนทุกจังหวัดทุกตำบลนะครับ
พี่ปิง
อะไรอ่ะ
ตัวอะไรเนี่ย
ปูปู
เฮ้ยโอ้
ปูปูเอามาให้พี่นี่ระวังหนีบ
อะไรวะเนี่ย
นะครับผม
ขอบคุณคุณแม่มากเลยนะคะเมื่อกี้ให้ปู่มาด้วย
นะครับ บอกแม่ๆด้วยบอกให้ซื้อของกลับด้วย
ก็มาเดินตลาดช็อปกันนะคะก่อนที่หนูจะขึ้นร้องเนี่ยหนูก็ส่งป้าแจงนะคะไปเดินเล่นมาแล้ว
จ้ะ
เสื้อผ้าสวยๆเต็มเลยนะคะ ของกินอร่อยๆก็เยอะไปหมดเลยนะคะได้ติดไม้ติดมือกลับบ้านด้วยนะหนูอ่ะเพราะว่าป้าแจงอ่ะเขาเป็นคนที่ค่อนข้างรับประทานเยอะนะคะ รับประทานข้าวเยอะ
ใช้คำว่ากินจุ
กินมันไม่ค่อยสุภาพนะคะที่บ้านหนูใช้คำว่ารับประทาน
ทานจุ รับประทาน มันไม่สุภาพตั้งแต่รับประทานเยอะแล้วครับผม
ใช่ไหมคะ ป้าแจงบอกว่าถ้าให้สุภาพกว่านี้
เรียกว่า
รับประทาน
อ๋อ
ไม่เอาไม่พูดอยู่ เดี๋ยวโดนดุ
นะครับผม
ค่ะ
ก็สนุกกันไปนะครับบรรยากาศที่เป็นกันเองแบบนี้นะครับผม
ค่ะ พี่ปิงเห็นอะไรกระโดดกระโดดไหม
เหมือนมางานวันเด็กกันเนาะวันนี้วัน
จริงมีจับของขวัญอะไรอย่างนี้ไหม
มีไหมมีไหม
หนูว่าหนูจะเอากลับบ้านนะกล้องเนี้ยหนูว่ามันใหญ่ดิพี่ปิงว่าจะมีอะไรในนั้น
ไม่มีแล้วครับผมแต่กล่องเปล่าๆเพราะรู้ว่าต้นข้าวจะเอากลับเขาเลยไม่ได้ใส่อะไรไว้
ค่ะ สาวเมืองกาญสักหน่อยหนึ่ง สาวเมืองกาญน้ำใจแสนซื่อถือความรักเป็นเรื่องสำคัญพอดีรีบนะคะมีบทเพลงต่อไปที่ต้องร้อง
แม่ แม่ผมไม่ได้เปิดหูเลยจบซะแล้ว
หยอกค่ะคุณแม่หยอกได้เดี๋ยวหนูร้องให้ฟัง
นิดนึงนิดนึง